เทเวณะวะพระมารีนวากรรมุนาวาเกะติวาโลกัสสเมธิติหะเตนะคณนีนะตนะมุหุเกนะยาวะพรมโลกาสัตโตอ b พุคชีพยานจกทัสสหัสสีครูกทาตุสังกับปิสัมประมปิสังปเวทิ อัปมาโนจะุราโนโอคาโซลุเกปาตุระหสิอัติกรรมเมวเทวานันเทวาุภาวัง <blunt animation> อัตโคคัควาอุทานาอุทาเนติอัญญาสิวัตคโปนทันโยอัญญสิวัตคโกนทันโยติอิติหิหังอิติหิตทางอายสมโตโกนทันยัสสะอัญญาโกนทันโยเตวะ นามัาหูสีติพุทธานุสติมีจีปิโสภควาอาร,าหาระหังกรรมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกตโลกาวิจอนุตตาลงุงจะทำมัตตาทีสัตธาทีว่มนุสย์นาพุโทโธภควาติธรรมานุสติสวาหาตัะะวควตาตาทมสังทิปุกาลิปุเอหิป,อป,นนปันติปุปันัญญิปุปจัดตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สังฆารปฏิปปิปปิปานุพระครวตุสาวกัสสังโฆจูปฏิปันุพระขรวตุสาวกัสสังโฆยาญาปฏิปันุพระขรวตุสาวกัสสังโฆสามีติปฏิปันุพระขรวตุสาวกัสสังโฆญาติทางจักตาลิปุริสายุพาณิอัตถบริสุขคาราเอสาพระครวตุสาวกัสสังโฆอหุเนยโยปาหุเนยโยทักกีเนยโยอัญชลีกะลนียโยโยอนุตลังคุณยัเกตังลงกัสสาติจินดามณีปียังมันตัง จินามณีปิยังมันตังเนสังคาสังโกนะอุปตันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังเปาโครันจะมหาราชาตาวังมาโสลตุโนตีปังกาเรติวุสโคเทเสติกินิเทโเยสักโผัดชังหุสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังพาลิบุตโตสภวันตุเนคิธิลาพังสยานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังปเพชนาปะโหนชนาปิยังมะมะ สักตวาสักตะ e ัตส <ım. S 1> <buenas S 2> ักตวาพุ้ท้าต่านังโอตถังตมังวรังหีตังเทวมนุษยานังผุ้ท้เตเชนัสุทินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสมินตุเตสักตวาธรรมรัตานังโอตถังตมังวรังปาริลาหูปัสมะนังทำมาเตเชนัสุทินานัสันปัตถุนัสังตุปัตนัสันตุปัตถวาสัพเพ พยาวูปัจมินตุเตงสักตะวาสังฆตะนังอุตตังอุตะมั่วนาคาหุเยังปาหุเยังสัาปติเชนัสทิลานาสันจุปตะวาสัพเพโลภาวุปัจมินตุเตงอิจิกิโซพระคำว่าอาณาหังสมาสัมพุทโธวิชาจะอนัสัมปันโนสุปโตโลกวิทูอนุตตะโรผลิสัทธมัสสาทิสัตถาเทโยมนุสาเนสังคุโทพระพุทธวจี สวาหาตัวพระครรตาธรรมโมกันทิตโกกาลิโกเอหิปัติโกโอปะยิโกปลลักปลลกปลลกจจตังเวทิตาโกวินยูหิต สุปฏิปันโนเข้าว่าตสาว่าสาโคสุปฏิปันโนก็เข้าว่ตสาว่าังโคญาญาปฏิปันโนก็เข้าว่ตสาวกสภาโคสามีจีปฏิปันโนก็เข้าว่ตสาวกสภาโคทิทางจัตตาริปิสุลคนเอัตถาบริสุกคลาเอสพเขาว่ตสาวว่าภาโคอหุเนยูปาหุเนยยทักขีเนยยอัญชลีขะระนยอนุตตรังคุงยักเขตทางโลกัสติ กินามณีปิยังมันตางยะสังฆาสังโฆนางอุปสันติจิเีหังมัตตาปิตาวะอุปสรรหะโกตันชะมหาราชาตรวังมังโกสัจจุโมเทปังกาเรเทโรสุโตเตจิกินจิเทโรเยสัพโภปัจฉังฮัสดเงกินเมวะัตตาปิณปิยังกันตังสาลีปตัวข้มันตุเมจิตินาพังชนะในเยเมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนะข้หวชนะปิยังมะมะ สกัตวาผุ้ท้รัตนังโอตะทงอุตมังวรังหิตังเทวมโนสานังพุ้ท้เตเชนัสุทินานณสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปตะเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอตะทงอุตมังวรังปาติราหูปัสมนังธรรมตีเชนัสุทินานณสันตุปัทถวาสัพเพขยาวุปตะเมนตุเต สกตวะสังฆราตานางอ์สถา,างอุตมังวรังอาหุเนยัางพาหุเนยัางสังติเชนโสทินานาสันตุปัตถวาสัสเพโลฟาวุปสเมจุเตาานักธาชินบัญชรชนยาสนากตาพุทธเชตวามลังสวา,านาจาตุสัจจาสภาวาสาังเยปิพิงสุนรา,าสภา,าตันหังกลาทยโยพุทธอัตถวิสตินายกาสเพปิทิทามหัง มัทเตเตมสวาสีเสภปิเิตโตไมหังพุทโธธัมโมทัเวโลจะเนสังโฆปิเทโตไมหังอูเรสะภาพุนากาโรหาทาเยมีอนุรุโธสาลีพุทโธจทาคีเนปูรันดยปิติภาคาสเนโมคาลานุจะวามะทเกทัทคีเนแว่ามีไมหังแอสุงอนันทลาหูกัสปูจมหานามูภาสุงวมัสุเกเกเกเโตปิิภาคาสนงสุวิโยวะพังกโรสินโนสิสังพโนสุิโตมุนีปูนขะโว ภูมาะกัสโเถรุมหิตีกิตตวะทโกโศในหังวัฒนีนิจังปฏิทาติภูนาคารุปุณูอังคุลิมาโรจะปปารีดันทัศิเวลาวลีเทวาปัญจะอิมิตาตานะเตจินะการะมะสสาสีติมหาเถรากชิวิชิตาชินะสาวกาเตเทสิติมหาเทราชิตะวันโตชินนัสสะชัลันเถสีลกีเถนะอังคะมังเถสุสันติตา เราตนังปุระตูอาสีทักขีเนเมตตาสุตกังคัจังปัจจโตวะอาสีวามีมังคุ้งมาละกังขันธโมระปริตันตะนาตาณติยะสุตกังอากาสีสะกาอนาสีสีสาปัจจันติตาชีนานานาวัตสังติตาสัตตากาลังกตาวาตาปิตาทัศนิาตาพาหิรัชัตตุปัตถวา อาเซซาวินะย ah ังยันตุอนันตะชินาเตสะวาสตุมีตะกิตเจนะสัทธาสัมภทธาปัญเชลีชินาปัญชนะมชามิวิหะลันตังมิหิเลีสัทธาปเรณตุมังสภเพสัทธาปเรณตุมังสัพเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัตโธธรรมานุภาเวนะชิตาดิสังโฆสังฆานุภาเวนะทิปันตราโยสัทธรรมานุภาวะปานิโตดารามิชินาปัญเชลิติ พาหงมหากาพาหงสหสัมพีดิมีจัสาวุทันตังคีเมกาลางอุทิตภูเราจะเซนมาลังทานาธิธรรมวิทินาชิตตวามุลินโทตันเตจะสา์พาว่ตุเตช่วยจ้มังคะลานิมาลาติเลกามาพิยุทจิตตสัพพะติงโคลำปนาละว่ากามักขามาทัดทายักขังคันตีสุทันตวิทินาชิตตวามุลินโทตันเตจะสา์พาว่ตุเตช่วยจ้มังคะลานิ นาลาคีลิงคาชาวาดังอติมัตตาบูตังทาวักิจักกรมสนีวสุธาลุนันตังเมตัมเสกวิธินาทตวาวุมินโทตันเตจักาพวัตุเตชยยะมังคลาณีอุคิตตักขามติหะทัสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทางคุลุมาละวังตังอิตีปิสังคาตามโนชิตวามุนนโทตันเตแทสสาพวันตุเตชัยยะมังงฆราณิกัตพวานักัตธรรมุทารังอิวะขับทีมียาจินจายะทุกขะวาจานังชนะกายามาเชตันเตหนาโซมวิจินาชิตวามุนนโท สันติทัสส์พระมันจุติเชืยมังพาลานิสัตย์จ้งวิหารยามาติสัจจาว่าทัิริตรงว,วาทาพิโรปิตามนาปฏิอันทัศูตังปัญญาปฏิปัจฉาริโตทิ่ตะว,วุนโิโยสันติทัสส์พระมันจุติเชืยมังพาลานินันโทรปารนันทาผู้ชักขัง วิภูทางมหิติงปุเตนะเทแล้วผูชาเทนะสถามาผูปะยันตัวหิทูปะเทสาวิธีนาทิจาวาวุลิงถูตันเตจะข้าของอัตเตชยามังคลานิทุกคาหะทิภิตุูชะเทนะถุกทัดท่า,าทางความมังวิสุทธิผุชุติมิตรที่ผักคาพิทานัง ยานาะคเทนะวิทนาชิตาวามุนินโทตันตีจะท้าพมันตุเตชัยะมังคลานีเนตาปิพุทธชยยะเมลคลาอาตคาทาโยวาจานุทีนาทีนี้จัตเตเตมาตันติอิศตวานเนกาวิพทาหิจุปัตถาวานิมุขังคุยกลงอาธิกรรม,มยานาะโรสปันยูมหาการุณิโกนาถุติตายะสัพพป,ปานินางกูเรตองมาปาลิมะปาลามี สัพพาประตูสะโพทิุตตะมังเอตีนัสจาวัชีนะโหนตุเตชยมังพะลังชัยยันตุป like ุติยามุเรศกยานังนั้นที่วัดถานุพีวังตะวังวิจโยโหนหิชัยชัยยสุชัยมังคะอัตพาราชิตาปันลังเกสีเซ บาถาพิปุกทะเลพรพิเสเกอค่ะพระพุทธานังอักขับปัตูตปโมติสุนารตมาสุมากรังสุปะตาตังสุหดีตังสุขานุสุมมหโตจะสุยทังธันมจารีสุปทาคีนังปะกายกรรมังวาจากกรรมังปทาคีนังปทาคีนังปะโนกรรมมาปะนินขีเตปทาคีนาปทาคีนานิุกัตตวานะพันตัเต สัทวินีพวันตุสสะพมังพลังรักขันตุสสะปเทวตาสัพพุทธานิพาเรนัสัทธาสุโธเพระวันตุเตพวันตุสสะพมังพลังรักขันตุสสะปเทวตาสัพพะธัฒมานิพาเวนัสัทธาสุโธเพระวันตุเตพวันตุสสะพมังพลังรักขันตุสสะปเทวตาสัพพังมานิพาเวนัสธาสุโธเพระวันตุเตปฏิ ทานะคะหายาเทวตาสันิติสิหารวาวิรีทูเตคาเลโพริคาเลตะหิงตะหิงตาธรรมมาธานีนะอวันเตโปรชิตาโปทิงกงาลุนเตค่ะวิหาละมัาทะเลเทลาจะมะชานาวกาจะพีกระบุสาลามิกาทานะปฏิปากาสาคาวาจะเทสานิธรรมาจะอิสาราสา สัพพานะคูตาสุขิตาพะวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอันทัสารภาวะสังสีทัสาชาสังสีทาชาตะภะทาวุปปาติกาญิยานานิกังธรรม,มวร,งรังปฏิจจัติงปภีปิทุกขสาการุกสัขงขายังธาตุจิรังสตังธรรมมูรรมัทธาจะปะปิสปุขาราสังคูหูจุสมมาขยู วะอัาาาตชา,า,ายา,มมพพมมาจาริตายาจอัมิรักขตุสัมทมโมสัพเปปิธรรมจาริโนุทิงสัมปาปุเนยามะรมเมอ,อาริยาปเวทิเตปสัสญนาโหตุสัพเปปิปานิโนุพุทธสาสนีสัมมา กาลังปะวิชนโตกาลีเทโวปวัสสตุพุทธิภาวะสัตตานาหมิทางเยตุปนเมธนิงม,มาตาปียงจัตตลังชังวิจังหลักขันตุปุตตะังอีวังคำเมนะราชาโนปะชังหลักขันตุปัตภธาเทวดาอุโยชนะคาถา,าทุกขัปปะตานิทุกขะไยปัตตานททิ พยาโสกปาตาจะิโสกาโหตุสัพเพทิปานิโนเอตะเอตาวตาจะอัมหิหิสัมปะ t a n ปุญญสัมปะ t a สัพเพเทวาุโนทันตุสัพพะาังปุตปฏิสทธยาทานังนาทันตุสัตทายาสีลังหังทันตุสัพพะทาภาวนาลิปตาพิรตาโหตุขัดชันตุเทปตาคาตาสัพเพพุทธาพระลับปตา กาณ์จะยังพลังอรหันตานัาจะเตชนะตักขันรักขันพันธามิสัปปะโสสุมางคาถาโหนตุสัพพังสุมาพลังรักขันตุสัพปะเทวตาสัพพุทธามพาเวนะโสทีโหนตุนิรันตาลางโหนตุสัพพังสุมากพลังรักขันตุสัพปะเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะคะท้าสวดทีนิรันตะลัง,ลง,ลง,ลงวุตุสัพพังภูมังกะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพังพาลุภาเวนะคะท้าสวดทีนิรันตะลังด้วยอนุภาพแห่งปัจจัยฐานอนุภาพแห่งความเพียรนะอนุภาพแห่งการบูชาพระธุทธไตา้ด้วยการสวดสายไทย,ยสวดมนต์พระสวดพระบิดและพระคาถาเหล่านี้ความสุขสวัสดีจุกเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้คุณจักรุไปายทางดวง ทะเลิญทั้งทางลูกและทางธรรมขอถวยเทพยยเทวราทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการส,สึกษาขยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนุมโมทนาแล้วโปรดอำนวยความให้แก่ว,วัตถุมงคลพระปิตายยอดเสถียรเรียนยอดเสถียรเรียนไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่จ้างควรที่ฐานผิงสร้างขึ้นให้เตี่ยมด้วยอนิภาพแห่งพระปริจจงทำเป็นสักปิดทุกประการเทอด